So morning I take a lady see them from Thailand.
From Thailand บอกกันกับตุกตุกค่ะ เมื่อกี้พากันเขาไปกินกาแฟอเมซอน ทีมนักตะกร้อไทย เขาไปกินกาแฟอยู่อเมซอนด้วยกัน คนหน่อยโหนตุกตุกจ้า <laughs> นั่งตุกตุกกับ Emma กันค่ะ เขมรค่ะ โอ้ยพะนะ คนก็มานั่งเล่นค่ะยามเย็น รีแลกซ์พักผ่อนกับครอบครัว วันหยุดค่ะ วันอาทิตย์วันหยุดสุดสัปดาห์ คนน้อยก็มาโหนตุ๊กๆอยู่ที่เขมรค่ะ จ้า ม่วนแฮงค่ะ ม่วน จ้า การใช้รถใช้ถนนอยู่เขมรกะบ่ต่างกันจากเวียดนามค่ะ จ้า คล้ายๆกัน <laughs> ผู้ใดเสียบได้เสียบ ผู้ใดได้ไปก่อนไปก่อน <laughs> จ้า คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ค่ะ